ตลาดเทิดไทนะครับ
ตลาดเทิด
อันนี้เป็นอาคารเก้านะครับ ตลาดผลไม้นะครับ มีสุกมีหามเลือกได้ มังคุดก็มี มังคุดฝ้ายนะ นี่นะครับ
ที่มหาชัยแปด
ลูกใหญ่ๆเลย ทุเรียนครับโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นหมอนทองนะ ส้มเขียวหวานนะครับสามกิโลร้อยนะ มะม่วงน้ำดอกไม้โลละสามสิบห้าบาทนะครับ นี่จะให้ดูว่าแดงไหม แดงไหมครับ แตงโมเหลืองครับผม หวานร่อนนะครับ หวานร่อน เงาะนั่นเองนะครับ นี่ลูกใหญ่มากครับ นี่สำหรับใครชอบลูกใหญ่ๆนะ สับปะรดนะครับ ภูแลนะครับ ภูแลจะลูกเล็กกว่า นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ร่อนๆเลย
เพิ่งทำค่ะ
เยอะแยะเลยครับ ทุเรียนครับ เต็มเลย ก็มีราคาบอกไว้แล้วนะ อันนี้จัดแบบสวยงามนะครับผม ลองสดๆเลยนะครับ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับผมที่ตลาดเทิดไทนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงยังตลาดเทิดไทแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นโซนตลาดทะเลกุ้งปลานะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูผลไม้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้อาหารทะเลเขายังเตรียมไม่เสร็จนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงยังโซนของตลาดผลไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมตลาดผลไม้ของตลาดเทิดไทนะครับ
ตลาดเทิด
ว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะครับ
ตาล
ไปพร้อมแล้วไปกันเลย
ไป ไปกันเลยค่ะ
ตลาดเทิดไทตาลคู่ครับผมไป
ไปกันเลยค่ะ
โคราชนะ อันนี้เป็นอาคารเก้านะครับ ตลาดผลไม้นะครับ เข้ามานะครับก็จะเป็นทุเรียนก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นทุเรียนนะครับ เยอะเลยครับ อันนี้ครับมีทั้งแบบแบบสุก อันนี้นะครับ เป็นทุเรียน มีหลายราคานะครับ มีสุกมีหามเลือกได้ครับผม มีลูกโตๆเลยครับ ลองแวะเข้ามาดูครับ ตลาดเทิดไทนะครับผม ขอบคุณนะครับ มังคุดก็มี มังคุดฝ้ายนะ สามโลร้อยนะครับ เงาะโลละสี่สิบห้าบาทนะครับ ลองแวะเข้ามาดูได้ครับ ตลาดเทิดไทนะครับผม อันนี้เป็นสละนะ ราคาก็ตามนี้เลยครับผม มังคุดฝ้ายนะ สามโลร้อยครับ ทุเรียนครับ โลละร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นหมอนทองนะ สุกแล้วจ้า ผลไม้นะครับ ก็จะขายคล้ายๆกัน ก็จะมีเป็นเงาะ
ตลาด
สละนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นมังคุดนะ
มังคุดไม่แพงแล้วนะสามโลร้อยที่
ใช่ เป็นมังคุดฝ้ายนะแม่
ที่นู่นมันแปดสิบ
ลูกใหญ่ดีด้วย
ที่นู่นแปดสิบ
เนี่ยเห็นไหม
ที่ที่มหาชัยแปดสิบบาท
นี่นะครับ
ที่มหาชัยแปดสิบ
ลูกใหญ่ๆเลย มังคุดฝ้ายนะครับ ลองแวะเข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็ขายเป็นแบบขายเป็นถุงก็มีนะ ถุงละร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเงาะนะ เงาะโรงเรียนนะครับ เห็นไหม ใช่ สดๆเลยครับ อันนี้ก็จะมีเป็นมะไฟ มะไฟนะครับ ส้มก็มี ส้มเขียวหวานนะครับ สามกิโลร้อยนะ นี่ครับ ส้มสามโลร้อยครับ เขียวหวานสองโลร้อยก็มีครับ ลูก ลูกใหญ่ขึ้น นี่ครับสาลงสาลี่แอปเปิลมีครับ เขากำลังเอามาลงเลยครับผมอันนี้มังคุด กำลังลงเลยครับเงาะสามโลร้อยนะ ตามนี้เลยนะครับลองแวะเข้ามาดูได้ ในโซนนี้ก็จะเป็นสับปะรดเป็นกล้วยนะ
รสเนื้อหนึ่งโลละยี่สิบห้า
ส้มโอนะครับผมเป็นส้มโอขาว ขาวแตงกวานะครับชัยนาทนะนี่นะครับ ขาวแตงกวาชัยนาทนะครับกิโลละหกสิบบาทนะครับผมตามนี้เลย ลองแวะเข้ามาดูได้นะที่ตลาดเทิดไทนะครับเดี๋ยวเราเดินดูโซนต่อไปครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยอันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะครับสี่โลร้อยนะครับผม ลองแวะมาดูได้ครับแก้วขมิ้นนะครับดิบนะครับ ถุงละร้อยนะอันนี้เป็นอะไรครับ
แคนตาลูป
แคนตาลูปก็มีครับผม
ใช่เมลอน
ขายเป็นถุงนะถุงละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแคนตาลูปนะ นี่ครับเยอะเลย
อันนี้สามลูกร้อยสี่สิบ
มีแบบ
ปูน่ะร้อยสามสิบ
มีแบบหลายราคานะนี่ครับ
ร้อยสามสิบ
มีหลายราคานี่เราก็จะพาเดินเข้าไปดูในซอยนี้ต่อ ก็จะมีแก้วมังกรก็มีนะครับให้ดูฝั่งนี้มะม่วงครับมะม่วงเอาไปทำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วงเขาเรียกข้าวเหนียวอะไรนะ
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนนะครับข้าวเหนียวมะม่วงเขาเรียกข้าวเหนียวมูนนี่ครับ นี่ ดูลูกมะม่วงเนี่ยครับเท่าฝ่ามือผมเลย ลองดูนะครับลองดูมะม่วงครับมะม่วง นี่นะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้โลละสามสิบห้าบาทนะครับนี่ นี่นะครับ เครื่องชั่งก็เป็นแบบเครื่องชั่งไฟฟ้านะครับได้มาตรฐานนะครับผม
มีตาชั่งกลางด้วยนะอยู่ตรงข้างหน้า
ใช่เขามีตาชั่งให้ด้วย
แล้วตาชั่งกลางเราที่เราซื้อแล้วเราไปตรวจสอบกิโลได้
อ๋อเอาไปทดสอบว่าเครื่อง เครื่องชั่งของแต่ละร้านเนี่ยตรงไหมใช่ไหม
ได้มาตรฐานไหมใช่
โอเคแต่ที่นี่จะเป็นมีกล้วยนะครับกล้วยหอมนี่ นี่นะครับแบบดิบก็มีกล้วยหอมนี่ราคาเขาติดไว้ที่ กล้วยแล้วนะครับผม นี่ อันนี้อะไรแม่อันนี้กันอันนี้กัน เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างอันนี้อันนี้ อันนี้คือแคนตาลูปนะครับผม ลงไปข้างล่างปุ๊บ นี่ของคนไทย
แตงโม
ของคนไทยครับอันนี้เป็นของคนไทยก็จะเป็นแตงไทยครับผมอ้าวสิงคโปร์เหรอ
ไม่ไม่ใช่นะแตงไทยสิงคโปร์นะ
นี่ครับเขาบอกว่า
เป็นพันเป็นพันเฉยๆเป็นพันเฉยๆ
เป็นแตงไทยสิงคโปร์นะครับผม สำหรับใครที่ หาทานยากนะครับสำหรับแตงไทยนะแวะมาที่ตลาดเทิดไทยครับไม่ผิดหวังครับผมนี่แตงไทยไม่พอแม่มีแตงโมครับผม แตงโมลูกเท่าไหร่
ลูกละสี่ลูกร้อยโลละยี่
นี่ แตงโมสี่ลูกร้อยครับลูกละยี่สิบห้าบาทครับ
อันนี้ลูกละสี่สิบลูกละห้าสิบ
อ่าสี่สิบก็มีครับคิดว่าลูกใหญ่แค่ไหน ดูมือผมดูมือผม นี่ลูกละห้าสิบบาทนะครับ แตงโมนะครับผม มีหลายราคานี่ฝั่งนี้ก็มีอันนี้เขายัง
พันแบนพัน พันพันลีลีพันลูกกบวงลี
เขายังไม่เปิดร้านนะ อันนี้เขายังไม่เปิดนะแม่ แต่เราก็ยังพอมองเห็นนะอันนี้เป็นตอร์ปิโดเจ็ดสิบบาทนะครับผมตอร์ปิโดนะ แตงโมก็จะมีหลายพัน เดี๋ยวผมพาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีแตงโมเหมือนกัน นี่ แตงโม อยู่ในตะกร้า อันไหนแตงโมเหลืองก็มีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ลูกละสามห้าเองสามลูกร้อย
นี่ครับ สองลูกเก้าสิบนะครับ แตงโมสองลูกเก้าสิบลูกละห้าสิบนะครับผม แตงโมครับ นี่แดงๆเลยใครว่าแตงโมไม่แดงนะ นี่ แดงไหมครับแตงโมนี่ หวานด้วยนะแตงโมหน้านี้ นี่ครับแตงไทยเขาบอกว่าจับเบาๆนะจ๊ะ นี่ แตงไทยลูกน้อยๆลูกละสิบสองบาทจับเบาๆนะเขาบอก ก็คือเขาจะแบ่งโซนเป็นชัดเจนนะแม่นะก็คือแตงโมก็แตงโมนะ
มีอันนี้ลูก ใหญ่
น่ะจะให้ดูว่าแดงไหม แดงไหมครับเมื่อกี้แดงนะคราวนี้ดูเหลืองครับเหลือง เดี๋ยวให้ดูใครไม่เคยเห็นแตงโมเหลืองนะครับนี่ เป็นไงครับ แตงโมเหลืองครับผม อ่าลูกละสามห้า เดี๋ยวขากลับเราต้อง เอาไปชิมหน่อยแล้วแม่ว่าจะหวานป่ะ นี่นะครับแตงโมเหลืองนะครับลูกก็คล้ายๆแตงโมแดงนะครับแต่ว่า จะเหลืองนะนี่ครับอันนี้เป็นโซน แตงโมนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในต่อข้างในนี่ผมก็จะเจอ จัดเรียงไว้สวยๆเลย หวานร่อนนะครับหวานร่อน เงาะนั่นเองนะครับนี่ สามโลร้อยนะครับเงาะครับเงาะ ลองแวะเข้ามาดูครับตลาดเทิดไทยนะครับผมโคราชนะตาลคู่ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูโซนต่อไป นี่จะเป็นทุเรียนที่แกะไปแล้วก็มีนะครับ ก็ลองแวะมาดูได้ครับผม ที่ตาลคู่นะ ทุเรียนหมอนทองโลละร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับ นี่ครับร้อยห้าสิบบาทลูกใหญ่มากครับนี่สำหรับใครชอบ ลูกใหญ่ๆนะมีทั้งเงาะทั้งทุเรียนเยอะแยะมากมายครับใครที่กำลังมองหาทุเรียนอยู่ลองแวะมาที่ตลาดเทิดไทยดูนะครับ
ทานไหมครับ
ครับผมนี่นะครับทุเรียนครับลองแวะเข้ามาดู
ทุเรียนหมอนทองครับของระยองนะครับ
หมอนทอง ครับผมของระยองนะลองแวะเข้ามาดูครับผม
ใช่ครับหวานมากอร่อยนะครับ
ครับผม
ถ่ายรูปป้าย
นี่ครับลองแวะเข้ามาดูครับที่ร้านนี้ครับทุเรียนเยอะเลยครับ
ครับ
หวานอร่อย
ขอบคุณนะครับ
ครับผมลองแวะมาดูนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โปรโมทให้
ขอบคุณครับ ลองแวะมาดูครับทุเรียนเยอะแยะเลยครับหมอนทองทั้งนั้นเลยครับหมอนทองระยองนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าใจดีครับตลาดนี้ลองแวะมาดูได้ครับอันนี้ก็เป็น สับปะรดนะครับเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบดูอันนี้คือสับปะรด นะครับ อันนี้จะเป็นภูแลนะครับภูแลจะลูกเล็กกว่า
ดูแลอร่อยนะ
นี่นะครับภูแลโลละยี่สิบบาทนะครับผม หรือว่าใครแบบว่าขี้เกียจปอกหรือว่าปอกไม่เป็นนะเขาก็จะมีแบบ
ดูแลอร่อยมันจะกรอบนะดูแล
อ่าเขาก็จะมีแบบที่ปอกสำเร็จแล้วนะครับ
มันจะไม่กัด
นี่ ปอกสำเร็จแล้วไว้ให้เราสำหรับชิมดูนะครับว่า อร่อยไหมนะครับ
อันนี้ตาเยอะ
อ่า อันนี้ตราดสีทองนะครับผมนี่ สับปะรดนะครับ ลองแวะมาดูได้นะครับผม สับปะรดนะ หัวละยี่สิบบาทนะครับโอ้ผมเดินมานี่ผมรู้สึกว่ากลิ่นหอมอ่ะหอมมากเลยโอเคเดี๋ยวไปดูโซนต่อไปครับอันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ยังอยู่ในถุงเลยยังไม่ได้แกะนะครับผมครับ นี่นะครับก็มีเป็น มะม่วงนะนี่ร้านนี้ก็จะมีเป็น มะม่วงนะครับแล้วก็กิมจูยังไม่ได้แกะจากถุงเลยครับสวยๆสดๆนะครับลองแวะมาดูครับตลาดเทิดไทนะครับผมแล้วก็จะเป็น มะม่วงนะมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ห้าโลร้อยนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็น
ขอลองกองดูขอลอง
ลองกองนะครับ นี่ เงาะก็เยอะครับนี่เห็นไหม เงาะโรงเรียนไม่ผสมนะจ๊ะ เงาะโรงเรียนไม่ผสมจ้าสองโลร้อยนะ นี่นะครับเห็นไหมเอ่ย ร่อนๆเลยหวานร่อนหวานร่อนโอเคนี่ในมาโซนในส่วนนี้ก็จะเป็นยังคงเป็นมะม่วงอยู่นะครับตอนนี้มีเสียงเพลงนะครับต้องต้องขอโทษนิดนึงนะ เพราะว่า เปิดเพลงนะครับเพราะว่าจะได้แบบ มีอารมณ์ในการทำงานนะครับผมอันนี้เป็นมะม่วงนะครับทุเรียนอันนี้แก่เลยก็คือเลือกได้เลยนะครับ นี่
อะไรทำได้มาดูก่อนได้นะคะ
ขอ ครับขอถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะได้ค่ะคุณพี่
นี่นะครับทุเรียนแกะไว้ให้เลยนะครับลองแวะเข้ามาดูได้นะ
ไม่ต้องไปแกะเอง
ทุเรียนแก่จัดค่ะ
ใช่ก็สามารถมาเลือกได้เลยครับว่าต้องการ เนื้อแบบไหนนะครับผมทุเรียนนะครับ นี่นะครับ
เรา
ช่องอะไรพี่อ๋อเพิ่งทำ
เพิ่งทำค่ะ
นี่นะครับลองแวะ
หนูจะได้กดติดตามไง
ลองแวะเข้ามาดูนะครับผม ช่องสองเราเล่าเรื่องครับชื่อสองเราเล่าเรื่องครับผม โอเคเดี๋ยวลองแวะเข้ามาดูครับตอนนี้ตลาดเทิดไทนะครับผม โอเคฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ยังไม่แก่นะก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบแบบส่งนะครับผม เห็นไหมเยอะแยะเลยครับทุเรียนครับเต็มเลย นี่นะครับ ทุเรียนนะ เดี๋ยวเราย้ายไปโซนอื่นก่อนเพราะตรงนี้เพลงเสียงดังนะ
นี่ค่ะกระดุมทอง
นี่นะครับเข้ามาใครที่หาทุเรียนไม่มีนะที่นี่ทุเรียนเยอะแยะเลยครับ ก็ไม่แพงเลยนะมีให้เลือกเยอะเลยครับโลละร้อยหกสิบ ร้อยสี่สิบมีนะครับครับอันนี้เขาก็จะมีคนแกะไว้ให้นะครับผมอันเนี้ยก็จะแกะไว้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือไว้รองรับสำหรับคนที่เข้ามา แล้วต้องการเนื้อทุเรียนสวยๆนะครับเขาก็จะแกะไว้ให้เลยนะครับผมก็มีราคาบอกไว้แล้วนะก็คือที่เจอเนี่ยก็คือจะเป็น ทุเรียนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ
มันเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเหรอ
ใช่ เป็นโซนอาอาคารผลไม้นะ ที่เจอตอนนี้ก็คือมีเป็นทุเรียนนะครับนี่ นี่เลยครับเห็นไหมทุเรียนเยอะจริงๆครับ
มีหลายพันนะอันนี้น่าจะกระดุมทอง
ใช่
หมอนทอง
เห็นไหม ลูกเล็กลูกใหญ่เลือกได้เลยครับว่าจะเอาแบบไหนนะ นี่นะครับโซนผลไม้อาคารผลไม้นะครับสำหรับ ตลาดเทิดไทนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดิน มาเริ่มจะสุดซอยแล้วเดี๋ยวเดินตรงไปข้างหน้าว่า มีอะไรอีกนะแม่นะ อย่าลืมนะครับช่องสองเราเล่าเรื่องนะครับติดตามได้นะครับผมเราจะพาไปเที่ยวชมตลาดที่ไหนก็รอติดตามเราได้นะครับเราก็จะพาเดินชมแบบนี้นะครับแบบเรียวๆนะครับผม
อันนี้เราก็มาซื้อ
เราเห็น ใช่ เราเห็นอะไรเราก็จะให้ทุกคนเห็นตามที่เราพามานะครับผมนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนแกะอีกเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมอันนี้จัดแบบสวยงามนะครับผมนี่ นี่ครับราคาก็ตามนี้เลยครับ นี่นะครับ เครื่องชั่งที่นี่ก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะครับผม
เพราะว่าเขาชั่งเนื้อไงเขาจะเอา
อ่า ใช่ ต้องให้ได้แบบว่าได้มาตรฐานนี่ครับ สวยๆเลย ลองแวะมาดูนะครับ ทุเรียนนะครับผม นี่นะครับ ทุเรียนเยอะแยะเลยครับ ครับ นี่นะครับ ทุเรียนเยอะแยะเลยครับ ทุเรียนครับ ทุเรียน มีพนักงานคอยแกะให้ อันนี้เป็นเงาะนะครับ เงาะก็สวยๆครับ สามโลร้อยนะครับ อันนี้เป็นมะไฟนะครับ โลละยี่สิบบาทนะครับ แตงโมนะครับ ลูกละเจ็ดสิบบาทนะครับ แตงโมลูกใหญ่มาก นี่ แตงโม แล้วก็เป็นเงาะนะครับ นี่ครับ เงาะก็สดๆเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ เงาะสดๆเลยนะครับ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ผมที่ตลาดเทิดไทนะครับ นะครับ อันนี้เขากำลังจัดเรียงไว้สำหรับเรานะครับ สามโลร้อยนะครับผม ที่ผมเจอตอนนี้ก็นี่จะเป็นทุเรียน แตงโม มังคุด แล้วก็เงาะนะ แล้วก็มีจะมีอยู่ร้านหนึ่งขายเป็นแตงไทยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูโซนข้างหน้า อันนี้แอปเปิลอะไรแม่ แอปเปิลอะไรนะครับ โมทู ขอดูหน่อยนะครับ นี่นะครับแอปเปิล ลูกใหญ่มากเลยนะครับ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ตลาดเทิดไทนะครับ แอปเปิลลูกใหญ่มาก นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นมะไฟ ลูกละ อ๋อ มะไฟยี่สิบนะครับ แล้วก็แอปเปิลลูกละ สี่สิบบาทนะครับผม แล้วก็จะมีส้ม มีมะม่วงนะครับ องุ่นก็มีครับ อันนี้เขากำลังจัดเรียงอยู่นะ ตลาดอาจจะยังไม่ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับผม เราก็มาถ่ายทำให้ทุกคนดูนะครับ เผื่อว่า ใครสนใจแล้วก็ยังมองหาว่าจะไปหาซื้อผลไม้ที่ไหน ซื้ออาหารทะเลที่ไหน ที่นี่ที่เดียวจบครับผม มีทุกอย่างให้เราเลือกนะแม่นะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์นะครับผม อันนี้เงาะโรงเรียนนะครับ โลละห้าสิบบาทนะครับ ก็คือในโซนนี้โลห้าสิบแล้วก็ อันโน้นสามโลร้อยนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือ ทุเรียนหมอนทองนะครับผม จะให้ดูว่าแตงโมเนื้อแดงแค่ไหนนะครับ
กิมจูดูเนื้อกรอบมากเลย
นี่นะครับ เห็นไหมแตงโมเนื้อแดงๆเลยครับ โอเค อันนี้น่าจะหมดในโซนของอาคารผลไม้แล้วนะครับ นี่ แตงโมเห็นไหมครับ แตงโมแดงๆเลยนะ แดงจริงๆ เดี๋ยวไปดูเขาแกะทุเรียนนิดนึงครับ พาทุกคนมาดูทุเรียนลูกโตๆ นี่นะครับ ย้อนแสงนิดนึง โอ้โห ลูกใหญ่มาก ทุเรียนนะครับ ทุเรียน ลองแวะมาดู มีลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ นี่เขาก็พากันแกะอยู่นะครับ นี่เห็นไหม เขาเตรียมแกะไว้สำหรับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบ เครื่องชั่งดิจิตอลนะครับผม นี่ลูกเล็กก็มีนะสำหรับใครแบบ ไม่อยากกินลูกใหญ่นะ อ่า หมอนทองโลละร้อยสามสิบนะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องชั่งเป็นเครื่องชั่งไฟฟ้านะแม่
อันนี้เป็นโซนตลาดสดเนาะ
อ่า โอเค ตอนนี้เราพาทุกคนมาถึงยังอาคาร อ่า อะไรแม่
ตลาดสด
เป็นตลาดสดนะ เป็นขายผักขาย
ขายของพวกผักพวก
ขายทั่วไปนะโอเค
ปลาอะไร
เดี๋ยวเราเดินดูซอยแรกนะครับ อ่าเป็นเครื่องครัวนะครับ นี่นะครับมีแบบกระเทียมกระเทียมไว้ให้เรานะครับแบบแกะก็ก็ไม่แกะก็มีนะครับเขากำลังจัดของนะครับผม นี่นะครับ เป็นพืชผักนะครับ สำหรับเอาไปทำอาหารนะครับผมการจัดร้านก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันโอเคปะ ในตรงนี้ก็จะมีเป็น นี่ครับ ของโปรดของมัก
นู่นปลาตากแห้งก็มี
เป็นปลา ปลาส้มนะครับผม ปลาส้มปลานิลปลาส้มปลาสวายนะครับนี่ครับ มันก็จะมีเป็นปลาแดดเดียวนะครับนี่นะลองแวะเข้ามาดูได้นะครับผม อ่านี่ครับก็คือ ใช้พัดลมในการเป่าให้แห้งนะครับเขาก็จะทำแบบ แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในครับมีเป็นข้าวต้มมัดนะครับผม นี่ สำหรับทานได้เลยนะครับเป็นข้าวต้มมัดนะครับผม ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นผักนะครับผม ก็จะมีเป็นขายผักนะเหมือนตลาดสดทั่วไปนะครับผมก็มีขายผักขายหอมขายกระเทียมนะ พริกน้ำปลาอะไรพวกนี้นะครับผม นี่นะครับ สำหรับใครที่แบบว่าอุปกรณ์เครื่องครัวไม่ครบนะครับผมลองแวะมาดูที่นี่ได้นะครับผมนี่นะ นี่มีผักทั้งแบบว่า ขายปลีกและขายส่งนะครับผมสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการมารับไปขายต่อนะครับผมนี่เขาก็จะมีขายแบบ ขายเป็นถุงก็มีนะครับ แบบจัดไว้ใส่เป็นถุงชั่งกิโลไว้ในโซนฝั่งนู้นก็จะเป็น มีเป็นอาหารเช้านะ ให้เรากินนะเป็นข้าวแกงนะครับผม ข้าวแกงนะครับยี่สิบบาทนะเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ ร้านนี้น่าจะอร่อยนะครับเป็นข้าวแกงนะครับผม นี่ครับ กับข้าวก็ตามนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วเดินมาเริ่มหิวแล้วนะครับ กับข้าว ผมบอกว่าเท่าไหร่แม่ยี่สิบบาทใส่ถ้วยก็ได้นะ กินดีกว่าหิวข้าวแล้วครับ ไปกินข้าวกับกับข้าวก็ตามนี้เลยนะครับ
ปลาค่ะ แล้วก็ผัดผัก
น่าทานมากครับผมมีตามนี้นะครับตัวนะ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง ตามนี้นะครับ
มะเขือยาวกับ
นะครับ ฝั่งโซนฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้าวแกงเหมือนกันใช่ไหม นี่นะครับ ข้าวแกงนะ ฝั่งข้างบนนี้ก็เป็น
อันนี้ฉันผัด
เป็นกุนเชียงโอเค นี่นะครับราคาตามนี้ครับอิ่มท้องนะยี่สิบบาทครับ ยี่สิบทุกจานเลยนะครับผม แวะมาทานกันได้นะครับเดินเหนื่อยแล้วก็ มาทานข้าวกันนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นปลาร้าเหรอ ทำเป็นปลาร้าปลาร้ารวม ปลาร้าปลากระดี่ปลาร้าหัวตัดนะครับผมอันนี้เขาก็จะ ใช่ น่าจะหมักปลาร้าไว้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรารอสั่งข้าวนะ เตยจะกินอะไรนะ โจ๊ก โอเค อันนี้เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
ใช่ค่ะอะไรคะ
ผมเอาใส่ใส่ใส่กล่องโฟม
จ้ะ
เอาเครื่องในครับ
พี่ใส่นี่เนาะเพราะมันร้อนมันร้อน
ครับ ได้ได้
เอากะเพราเครื่องใน
เอากะเพราเครื่องในแล้วก็ อันนั้นอะไรหมูทอดเนี่ย เป็นอะไรนะ เอาเอาเนี่ยหมูกระเทียมเนี่ยชิ้นหนึ่ง ครับ แล้วก็แล้วก็ไอเครื่องในครับ
กับเครื่องใน ไก่ทอดก็มีนะไก่ทอด
นี่นะครับ ผมสั่งเป็นเครื่องในนะแล้วก็ อะไรนะไก่ทอด
อันนั้นมันเป็น
เอาหมูทอดกระเทียม
ไก่วุ้นเส้น
นี่นะครับได้แล้วกับอาหารเช้าผม อาหารน่าทานนะครับผมเนี่ยลองแวะเข้ามาดูได้นะครับยี่สิบบาทอิ่มท้องทุกจานนะครับ ร้านยี่สิบอิ่มท้องนะครับผมลองแวะมาได้ กับข้าวน่าทานครับเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อน
เอาผักไหมเอาแตงกวา ถ้วยเดียวนะคะ
ถ้วยเดียวครับ
สามสิบบาทค่ะ
โอเค เราได้มาแล้วนะครับกับข้าวสามสิบบาท
บาทจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเราไป จุดต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้าวแกงเหมือนกันนะครับผม นี่ร้านนี้ก็จะมี อาหารเหมือนกันนะครับผมตามนี้นะ โอเค ตอนนี้เราได้ ได้อาหารเช้ามาแล้วนะครับผมในการเดินถ่ายทำของเรานะอันนี้ก็จะเป็นผักนะครับผมนี่สดๆเลยครับ ผักพริกนะครับผมนี่ เห็ดก็มีนะครับข้างบนเนี่ยเห็ด เห็ดหลากหลายชนิดนะครับผมนี่ข้างล่างก็มีเห็ด อันนี้เห็ดอะไร เห็ดเข็มทองนะ ถุงไอ้ถุงถุงหนึ่งหนึ่งโลนะ โลละสี่สิบบาทนะครับผมได้เยอะเลยโอ้เยอะมาก นี่นะครับเราก็จะเป็นเห็ดออรินจินะครับผมสำหรับสำหรับใครที่ชอบกินออรินจินะนี่ แพ็คใหญ่ๆเลยแล้วก็จะมีเป็นบรอกโคลีนะ โอเคเดี๋ยวนี้เราไปหาที่กินข้าวกันนะนี่ ยังไปไม่ได้นะครับแม่ เจอ เจอผักเจออะไรเดี๋ยวขอถ่ายก่อนแล้วกัน นี่ครับผักนะครับ เป็นผักสลัดออร์แกนิกนะครับผมนี่ ที่นี่ก็มี โอ้โห ผักบุ้งนานะครับกำละห้าบาทนะผักออร์แกนิกนะครับใครกำลังแบบต้องการผักสุขภาพนะครับผมที่นี่มีนะครับผักออร์แกนิกนะผักสดๆเลยครับ นี่เครื่องต้มยำนะครับผมเขียนชัดเจนเลยนะครับ ว่านี่เขาจัดจัดไว้เป็นอย่างนี้เลยครับ เราเข้ามาก็แค่ เลือกหยิบใส่ตะกร้าแล้วก็ จ่ายเงินนะครับผมเห็นไหมเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมนะครับผม ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับตลาดเทิดไทนะครับผมโคราชนะตาลคู่นะครับนี่ ต้นหอมผักชีก็มีนะครับนี่ สดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ มีเป็นแบ่งขายก็มีนะครับแม่บอกว่าเขาแบ่งขายด้วย อันนี้เป็นเป็น นี่เห็นไหมเป็นเห็ดนะ นี่ครับสดๆทั้งนั้นเลยนี่น่าเอาไปผัดนะ เห็นไหมครับ นี่ ร้านนี้เลยครับลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ผักสดทุกร้านเลยครับผม นี่นะครับ นี่นะเห็นไหมเขาจัดไว้เป็นมัดๆไว้ให้เราเลยนะ สามารถแวะเข้ามาเลือกได้เลยแล้วก็ใส่ตะกร้าจ่ายเงินได้เลยนะครับเป็นตลาดสด ของตลาดเทิดไทนะครับผมขนมจีนก็มีนะ นี่นะครับ นี่เป็นตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่นะครับผม ให้เราเลือกนะหรือว่าจะเป็นโซนนี้ก็จะเป็น ที่แบบ ขายส่งนะครับก็จะ ขายยกถุงนะ เยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ตลาดเทิดไทยครับโคราชนะครับตาลคู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูโซนฝั่งนู้นต่อ ฝั่งนี้เป็นอะไรครับเป็นมะพร้าว มะพร้าวเป็นแบบว่าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ มะพร้าวนะครับมะพร้าวขายเป็นแบบ ขอถ่ายหน่อยนะครับครับ นี่นะครับเป็นมะพร้าวนะครับผมนี่ มีแบบ ทำเฉาะไว้ให้เราแล้วนะครับก็สามารถเอาไป เจาะแล้วก็กินได้เลยนะครับเป็นมะพร้าวเผาก็มีนะ อันนี้เป็นมะพร้าวเผานะครับผม แวะเข้ามาดูได้นะครับผมตลาดเทิดไทนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะสำหรับใครมองหาอยู่นะครับ มีเป็นขวดก็มีนะอันนี้ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลสดนะ โซนฝั่งนู้นก็จะเป็น ของที่เขากำลังลงมาเพิ่งลงเหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเดินกลับไป เริ่มหิวแล้ว แต่ว่ายังกินไม่ได้นะเดี๋ยวพาทุกคนเดินชม อีกสักรอบหนึ่งนะครับเดินเดินกลับไปอีกสักรอบหนึ่งนะเราก็จะไป ถ่ายอาหารทะเลนะแม่นะอ่าอันนี้เรามาโซนอาหารสดผักสดนะครับผมนี่เห็นไหม กระทงกระเทียมนะครับหอมนะครับมีทั้งแบบแกะแล้วและยังไม่แกะนะครับ ผักดองก็มีนะครับนี่ลองแวะเข้ามาดูได้ครับผมนี่นะครับเขาจะ มัดเป็นถุงไว้แล้วนะครับบอกราคาแต่ละถุงชัดเจนนะครับว่า เราอยากได้ถุงไหนนะเพื่อความรวดเร็ว ในการจับจ่ายของเรานะครับผมนี่ปลาร้าก็ เยอะเลยครับนี่ครับตลาดก็สะอาดสะอาดดีครับผม น่ามาเดินครับน่ามาซื้อของมาจับจ่ายนะครับสำหรับใครที่ กำลังมองหานะครับออกมาได้เลยนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้เวลา อากาศกำลังดีครับเหมือนฝนจะตกแต่ว่าเขาก็จะมีเป็น อาคารให้แบบนี้นะ รับรองว่าไม่เปียกครับผม เป็นอาคารที่แบบกันฝนนะ โอเคอันนี้ก็เป็น แบบแช่แข็งนะครับแบบฟิตนะเดี๋ยวเข้าไปเดินซอยนู้นเดี๋ยวหาที่กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ โอเคเดี๋ยวพาแม่ไปซื้อโจ๊กก่อนนะครับไม่เจอร้านรถข้าวต้มนะลุงข้าวต้มน่าจะขี่วนอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวนี้เราเอาอันนี้ไหม บะหมี่ไหมแม่
เอาวุ้นเส้นไก่ค่ะ
เดี๋ยวก็จะ หิวแล้วนะ เราก็จะมีเป็น บะหมี่นะครับบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับป๊อกป๊อกนะ เสบียงเราตอนเช้านะครับ อาหารเช้าของเราวันนี้นะ อร่อยอร่อยเลยครับลองแวะเข้ามาได้นะครับตลาดเทิดไทนะครับผม ป๊อกป๊อกบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับผมนี่นะ ลองแวะเข้ามาชิมกันได้ครับนี่นะครับเดินมาโซนนี้ก็จะเป็น ผลไม้กระป๋องนะลำไยเชื่อมนะมังคุดนะครับ ส้มเขียวหวานนะราคาตามนี้นะครับ นี่ จัดเรียงไว้แบบว่าเราขี่รถเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอแบบเห็นแบบชัดเจนนะนี่นะครับ ผลไม้ตามนี้เลยนะ นี่อันนี้คือเป็น อ่าแพ็คเป็นกล่องไว้แล้วนะครับราคาก็ตามนี้นะครับนี่ขายแบบเป็น ยกตะกร้าก็มีนะครับยกลังแล้วก็ขายเป็นเป็นถุงก็มีนะครับสำหรับมังคุดเนาะ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นทุเรียนนะครับผมนี่ทุเรียนก็จะมีปอกไว้ให้เราแล้วนะ ทุเรียนหมอนทองพรีเมียมนะครับผมนี่ นี่เลย นี่นะครับร้านนี้นะครับ สวยๆนะครับอันนี้เป็น หมอนทองนะครับโลโบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเยอะแยะเลยครับหมอนทองนะ เลือกได้นะครับว่าจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ นี่นะครับ หมอนทองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหากินข้าวกันก่อนนะครับผมนี่เลยถ้าใครอยากได้ทุเรียนนะครับลองแวะมานะครับ ที่นี่ทุเรียนเยอะครับผม นี่ทุเรียนพรีเมียมให้ดูอีกรอบ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นส้มนะ ส้มขาย ยกตะกร้าเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราหาที่ทานข้าวกันครับผมนี่ผมเดินกลับมานะ ก็จะเจอเป็นปลาทูนะครับผมนี่ ปลาทูปลาทูนึ่งนะครับผมหกสิบบาทนะครับตัวใหญ่มากเลยครับอันนี้ตัวอ่า แพ็คละร้อยนะครับนี่เห็นไหมปลาทูเยอะแยะเลยครับลองแวะเข้ามาดูได้นะครับตลาดเทิดไทนะ ปลาทูนึ่งนะครับผม โอเค ได้ยัง เดี๋ยวเส้นจะอืดเดี๋ยวไปหาที่นั่งทานข้าวก่อน
มันไม่ได้อะ
ไป นี่นะครับบะหมี่จากร้าน ป๊อกป๊อกนะครับผม
เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะ ได้มาแล้วนะครับสี่สิบบาทนะครับน่าทานไหมเอ่ยนี่เห็นไหม น่าทานมากสำหรับของผมนะครับอันนี้สามสิบบาท
สามสิบบาท
นี่สามสิบบาทนะครับผมให้เทียบดู ได้กับข้าวสองอย่างนะครับก็คือถ้าอย่างเดียวเนี่ยยี่สิบบาทนะครับผมเป็นร้านยี่สิบนะให้แหม่มลองชิมสิอร่อยไหมเอ่ยให้ชิมดูก่อนนะครับนี่นะครับ
เข้มข้นนะ
อ่า ก็ถ้าเดินเหนื่อยๆเนี่ยเราก็ลองแวะ
อร่อยในราคายี่สิบบาทอร่อยมาก
อ่า อ่า อร่อยจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้โม้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูตลาดไปดูกุ้งนะ ดูตลาดกุ้งนะดูกุ้งดูหมึกนะครับผม โอเคตอนนี้ขอทานข้าวก่อนครับผม นี่นะครับแม่ค้าเขาตักให้ดูนะครับตัวโตๆเลยครับลองแวะเข้ามาดูได้นะครับผมโอ้โห
หัวแก้วหัวไข่นะจ๊ะหัวไข่หัวไข่งามๆตัวใหญ่
นี่นะครับ ใช่ครับอันนี้ปลานิลก็ยังเป็นๆนะครับเนี่ยเห็นไหม
ๆป้าไหล
นี่นะครับปลาร้าห้าสิบบาทนะ